สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไปสุขุสุคนพบกันกับกาดก้องแดนภูไทคนโกสุริยวันทานะครับ พิจิตโกไปหาเงินใส่มือทักทายพี่น้องสุหมองสุเจียนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาสีข้าวนะพี่น้อง บรรยากาศแต่สียังหาได้เบิ่งยากอยู่เด้อครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา หาได้ยากนะครับทุกมื้อนี่ขนาดสีข้าวก็ยังจ้างนะครับนี่ ทุกคนมาเนี่ยจ้างทุกคนนะครับมันหาบ่ได้แล้วที่จะมาซอยกันทุกมื้อนี่พี่น้อง มีแต่จ้างกันนะครับ ทุกคนมาเนี่ยก็จ้างหมดนะครับ จ้างหมดทุกคน บ่ได้มาสีฟรีๆนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนตะกี้เฮาบ้านเฮาเนาะ เพิ่นสีกันนี่สีกัน มาตุ่มมาซอยมาตุ่มมาโฮมมาซอยกันนะครับแต่คุมื้อนี้มันบ่แม่นจั่งซั้นนะครับ จ้างเบิดทุกคนนะครับอันนี้ก็จ้างนะครับ นี่เป็นร้านที่สองนะครับ ร้านแรกเพิ่น สีไปแล้วนะครับ นี่ร้านที่สองนะครับ เบิ่งนำกันรับชมนำกันนะพี่น้องผู้ฝ่ายสื่อทุกคนครับ เดี๋ยวสี่ยังหาได้เบิ่งพอได้เบิ่งได้เห็นได้มีอยู่ครับ แต่บางบ้านก็ บ่มีนะครับส่วนมากเขาจะใช้รถเกี่ยวกันนะครับพี่น้อง มือนะครับ ร่มกับบรรยากาศแบบ นี่แหละครับชมบรรยากาศ บรรยากาศบ้านๆนะครับ บ้านเฮาก็เป็นซี่แล้วก็อยู่ซี่แล้วครับ เบิ่งมาส้มน้ำกันนะพี่น้อง สีเขาครับ อันนี้บ่ได้อยู่เมืองกับเจ้านะครับจักหน่อยก็สิลงไปซอยกับเจ้ากันนะครับพี่น้อง ไปซอยเพิ่นสีเขาปั้นเขากันนะครับ อันนี้มาถ่ายคลิปเป็น ให้ได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆนะครับ เป็นที่นะพี่น้องบ้านเฮา ทักทายพี่น้องป้าไปสุขุสุคนนะครับใครเข้ามาเบิ่งรับชมรับฟังก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านๆเฮาก็เป็นจังซี่นะครับอยู่จังซี่แหละครับ บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา กินข้าวกินปลาตุ้มโฮมกันคือเก่าต้มปูต้มปลานะครับแต่ว่านี่เพิ่นจ้างนะครับ มันบ่มีคนมาซอยแล้วครับ มีแต่จ้างคู่มือนะครับ ใครจะมาซอยมาหยังบ่มีแล้วครับเบิดแล้วครับพี่น้อง ผมลาพาจากพี่น้องป้าปายสุขุทุกคนนะครับไปซอยเพิ่นคนเขากันนะครับสวัสดีครับ